ยิ้มกันมามายิ้มกันมา ยิ้มกันมาสดใสเริงรา ยิ้มเถิดนะมายิ้มเถิดนะ เพลินอุราสดชื่นแจ่มใส ลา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  ลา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  ลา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  ยิ้มกันมามายิ้มกันมา ยิ้มกันมาสดใสเริงรา ยิ้มเถิดนะมายิ้มเถิดนะ เพลินอุราสดชื่นแจ่มใส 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 สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆเพจยิ้มกันไหม
โอ้โหมีไดไอซ์ด้วยเหรอฮะ
มีไดไอซ์ด้วยครับ <laughs> คราวที่แล้วนี้เราพาไปดูเรื่องของการทำโภชนาการเกี่ยวกับแกง พริก นะฮะแกงพริกใช่ไหม แกงพริกคล้ายๆแกงเหลืองแกงใต้ไปแกงไก่ป่า
อ่ะ รบกวนพูดไวๆเลยฮะน้ำตาจะไหลฮะ
ฮะ นู่นเขาย้ายที่แล้วครับ
อ๋อแล้วครับ โอ
วันนี้เราจะมาชมการประกอบอาหารแบบชาวค่ายครับครูเอมาทางนี้
้ ครับ ผม
ครูเอจะไปไหนเรา
มันเสร็จพอดีครับแกงเสร็จพอดีฮะหิว
ยังนั่นคนละทางคราวที่แล้ว นี่ชาวบ้านข้างบ้านก็ทำกลิ่นคล้ายๆกัน
อ๋อ ครับ
วันนี้ครับจะพาไปดูลุงต้าจะพาไปย่าง หมู วิธีการทำหมู วิธีทำหมูแต่วันนี้ก่อนจะทำหมูต้องมาดูคุณต้าติดไฟก่อนดีกว่า
ก่อนที่จะย่างหมูเนี่ย
อ่ะ
ไฟต้องติด
ถูก
ไปถามสูตรการติดไฟด้วย
ต้องไปดูเลยไปดู
บางคนแล้วใช้เตาแก๊สย่างได้เปล่าได้เหมือนกันแต่ไม่หอม
มันสู้เตาถ่านไม่ได้ทางนี้ไปดูเลยดีกว่า
อ่า เชิญรู้เลยครับ
ไปเชิญนู้นเลยครับเราไปดูครูต้ากันนะฮะ
ถ้าเป็นครูต้า
โอเคครับมาถึงครูต้าแล้ว
ครับ
เป็นไงฮะ
เป็นไงครับครูต้าวันนี้จะได้กินไหม
เรา เหนื่อยได้กินครับได้กินครับเราจะต้องติดเตาก่อนถ้า
อ่า ยังไงครับขอสูตรเลยครับติดเตา
ไม่ยากครับหาเชื้อครับหาเชื้อเติมเข้าไป
น้ำเชื้อเหรอฮะ
<laughs> จะเป็น
เชื้อไฟอ๋อครับ
เชื้อไฟ ฮะเอาพวกขี้ใต้พวกอะไรถ้าเราก็กระดา
อ๋อ ถ้าไม่มีก็กระดาษ
ษกิ่งไม้เล็กๆใบไม้แห้ง
อันนี้ ถ้าไปป่ามันหาที่ใต้ไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นพวกไม้เล็กๆอย่างที่ครูต้าว่าเมื่อกี้เนี่ย
นะ
จุดเล็กไปหาอันใหญ่
ใช่ครับแต่วันนี้ดูท่าทางมันจะกินเลยเนี่ย
ราคาคุยหรือเปล่าเนี่ยแล้วคุยไว้เยอะด้วยพี่คุยไว้เยอะ
คุยไว้แต่ต้นหัวว่าครูต้าเนี่ยสุดยอดมากแล้ววันนี้จะติดไหมเนี่ยดูดิเนี่ย
อันนี้ติดแล้วติดแล้ว
ดับอยู่
ติดแล้ว ระดับแล้วใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ครูต้าก็ได้ใส่ถ่านเข้าเพิ่มเข้าไปใหม่นะฮะ ยิงข้างล่างนะติดแล้ว ก็คือการย่างต้องใช้ไฟแรงหรือไฟปานกลางครับครูต้า
ใช้ไฟปานกลางนะแล้วก็ย่างเราค่อยๆดูค่อยๆกะค่อยๆพลิก
อืม
การวิธีการย่างเนี่ย ต้องใช้ความอดทน
ครับ
โอ้เดี๋ยวเวลากัดมันต้องยูเทิร์นก่อนไหม
ชิดขวา อีก300 เมตร ชิดขวา
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
โอ้
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้ครูต้าติดไฟให้ติดก่อน
ครับ
เราค่อยมาดูเรื่องการย่างหมู
ก่อนจะย่างหมูผมอยากให้ไปดูการหมักหมูของคุณต้าด้วย
เดี๋ยวสักครู่
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว
เดี๋ยวรอไฟก่อน
รอไฟติดเรียบร้อยก่อนแล้ว
เดี๋ยวเราไปก่อนโอเคครับ
เราไปเจอกันในการ
หมักหมู
หมักหมูและก็ย่างหมู
จ้ะ
โอเคตามไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้าครับสวัสดีครับ แม่วันนี้เรื่องการหมักหมูที่จะย่างใช่ไหมครับต่อจากครั้งที่แล้ว
ใช่ครับ
มีสูตรยังไงผมเห็นคุณต้าเอา ก้อนหมูหนาๆมาทำไมต้องแล่ฮะอาจารย์
คือเราต้องแล่เป็นชิ้นเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราหมักคลุกเคล้าไปเนี่ยมันจะได้เข้าไปในเนื้อถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆนี่เวลาเราย่างนี่
เป็นไงฮะ
มันจะไม่สุก ข้างในจะไม่สุก
มาดูการแล่หมูซะหน่อยฮะ
ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆถ้าเราเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยเขาจะใช้วิธีลมควันเพื่อถนอมอาหารนะเป็นก้อนลมควันไว้ไม่ให้มันบูด
ครับ
นะเวลาเราแล่ปั๊บเนี่ย
ระวังนิ้วตัวเองด้วย
อาศัยมีดคมๆหน่อยนะ
ครับ ระวังนิ้วตัวเองด้วย
อันนี้ก็แล่มาเป็นที่เรียบร้อยนะ
อ๋อ
วันนี้ เราก็จะปรุงรสธรรมดา <coughs> นะ ถ้าเราไปเห็นตามที่เขาทำ
ครบไปจ้าครับ
หมูย่างน้ำตก
ใครครับเอาสวัสดีครับพี่
ครบไปจ้าครับ
นะ
โรจน์โอ
สวัสดีค้รับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครกมาทำอะไรเดี๋ยวต้องบอกพี่โรจน์ก่อน
ครกนี่
สาม
เราจะตำสามเกลอครับนะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชี
เกลือนะฮะ มีอะไรบ้างครับ ครับ เราเตรียมไว้นั้นแล้วเหลือกระเทียมเอากี่เม็ดนะกี่เม็ดเขาเรียกหัวหรือเม็ด
หัวไอ้
กระเทียมเป็นหัว
กีบ
กลีบ
เป็นกลีบ แล้วแรกเป็นหัวก่อนแล้วเรามาแกะเป็นกลีบ
จ้า
คราวนี้
เอ้ยแต่ทำไมทุเรียนเป็นลูกแล้วแกะมาเป็นภูครับพี่
<laughs>
ภาษาไทยก็อย่างนี้แหละครับ
นะ
คนละเรื่อง
เหมือนกับต้นกล้วยฮะ
นะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ให้พี่โรจน์ทำ
อันนี้ก็ตามไปกระเทียมพริกไทยอยู่ในถุง
นะ ให้พี่โรจน์
เจ้าอยู่เหรอเดินไปหาไม่เจอเลย
จ้า แสดงว่าหมูเราสดจริงนะครับเพราะว่าแมลงวันมาตอมนะฮะแต่ว่าของเราสดมาก
ครับเราก็จะใส่ ซอส
หอยแม่ครัวอะไรนะ
หอยนางรม
ของเราลบตามแม่ครัวแต่จริงแล้วยี่ห้ออะไรก็ได้
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับใส่ไป
นะฮะ
จะโดนตรงนี้เปล่าเนี่ย
ไอหอย ตามสามแม่ครัวเนี่ยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา
ครับ
ถ้ารู้แล้วก็รบกวนมาเป็นด้วยนะฮะ
แล้วก็ เพื่อความอร่อยฮะใส่ผง
ผงปรุงรส
ปรุงรสนิดหน่อย
ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
ของเราไม่ใส่ผงชูรสนะครับรับรองไม่ใส่ผงชูรสเราใส่รสดีแทนนะครับ
ซอสแม็กกี้
เนี่ยบอกยี่ห้อเขาด้วย นะฮะรบกวนมาเป็นสปอนเซอร์เราด้วยนะครับ ยังไงฮะจากนั้นถ้ามือเราสะอาด
ฉะนั้นเดี๋ยวเรา มือสะอาดแล้วก็คลุกเคล้าได้คราวนี้เดี๋ยวเราทัพพีทัพพี
คลุกเคล้าแต่ถ้ามือไม่สะอาด อ๋อ
ทัพพี
มาแล้วฮะสามเกลอครบแล้วฮะ
บอลทัพพีมาหน่อยทัพพี
รากผักชี นะฮะพริกไทยกระเทียม นะฮะ โขกโดยพี่โรจน์นะฮะ
ถ้าจะให้กลมกล่อมนิดนึงน้ำตาลใส่เข้าไปใส่น้ำตาล
น้ำตาลทรายอย่างนี้นะฮะ
ทรายถ้าจะให้หอมหวานน้ำตาลปี๊บครับ
อ๋อ แต่ของเราที่ใส่ไหมครับพี่
ใส่ครับใส่ครับ
ย่อเดี๋ยวใส่นะฮะ
เดี๋ยวเราใส่ แล้วก็คลุกเคล้านะ
แม่เด็กที่นี่ดีมากครับบอกให้ไปหยิบตะหลิวฮะ มันเอาตะหลิวมาจริงๆฮะ
หยิบครับพี่
เอาหยิบทัพพีเอาตะหลิวมาไอเด็กนรก
นะ
หมักไว้ประมาณ3 ปีนะครับ
เฮ้ย
ไม่ถึง
ยังไงฮะ
เราหมักไว้สักครู่หนึ่งนะ
ขอเป็นเวลาไม่คุณต้าเวลา
ถ้
หมักไว้ประมาณสัก
าเวลาก็ประมาณสัก
20 นาที
20 นาทีนะแล้วก็ถ้านานถ้าเรามีตู้เย็นห้องฟิตเราก็
พอไหมเนี่ย
คุณต้าแค่เปิดไว้ตรงนู้น
เอาไว้ที่ห้องฟิตนะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีสมมุติเราไปที่ค่ายเวลาไม่พอ
ครับ ครับ
เราก็หมักไปไม่ถึง20ก็ได้
เรารีบกิน
นะเพราะเราต้องรีบทำแข่งกับเวลา
ครับ
พอไหมครับคุณต้า
แม่
พอครับ
สามเกลอหอมแล้ว สามเกลอสมัยก่อนบ้านผมมันเอาไว้ตอกเสาแล้ว พวกเสาเกลอ
คนละเกอคนละเกอไหมฮะ
คนละเกลอ
สมัยนี้เขาไม่รู้แล้วสามเกลอ
โอ้ยโบราณนะผมโอ้ตายแล้วบ่งบอกอายุกันเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ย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 
นะ เรา คลุกเคล้าให้เข้ากันกันนี้เอาสามเกลอใส่นะสามเกลอใส่
ครับ อ่ะสามเกลอครับเดี๋ยวก่อนครับขออนุญาตซูมดูสามเกลอหน่อยครับพอ
เอางี้ฮะ
สามสหายรวมกันแล้วเป็นยังไงฮะมีกระเทียม
พริกไทย
พริกไทยรากผักชี
รากผักชี
ครับ
หอมเข้าไปนะฮะ งานนี้ แค่นี้ก็อยากกินแล้วฮะ
กินดิบๆเนี่ยนะ
โอ้โหไม่ใช่ปอบฮะ
นี่ดีนะเนี่ย
ทำไมฮะ
เราไม่มีงาถ้าเรามีงาเนี่ยเวลาย่างเสร็จแล้วบอกเอามากินเนื้อช้างแดดเดียว เพื่อนเขาก็ถามรู้ได้ไงเป็นเนื้อช้าง
ครับ
ก็มองไม่เห็นงาเหรอ
เงี้ยว
เงา
แม่มุกนี้ไม่ได้นะฮะไม่ผ่านนะคุณต้า
ไม่ผ่าน
ปูนานไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดไปฮะ
เดี๋ยวคุณต้าพยายามครับ การทำกับข้าวด้วยความมีอารมณ์ดีเนี่ย
มันจะทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นนะ
มันเป็นเสน่ห์นะเป็นเสน่ห์นะ ครอบครัวต้องเป็นอย่างนี้ฮะ โอเคแล้วสวยงามมาก ฝากบอกนะครับอุปกรณ์เราใส่ไปนะครับยังไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์เรานะครับ เนี่ยเรา
ให้รีบมาเป็นซะ
รบกวนนะครับ
ให้รีบมาเป็นซะ
รีบมาเป็นซะนะครับทั้งแม็กกี้เอ่ยซอสหอยนางรมตาแม่ครัวเอ่ยรสดี ติดคู่ครัวพวกเรามานานแล้วนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช้ผงชูรส
น้ำดื่มสดชื่นด้วยน้ำดื่มสดชื่น
น้ำดื่มสดชื่นต้องตา
คริสตัล
คริสตัล นะฮะ
เฮ้ยเราว่า
ครับอันนี้เมื่อเราคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีแล้วเราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง
อย่าบอกว่าทิ้งนะ
หรือว่าหมักไว้
ผมว่าวางไว้ ถ้าทิ้งไว้สักครู่หมาจะมาคาบไปนะฮะ
ถ้าทิ้งก็เสียดายเลย
ถ้ามีรับก็รับด้วย ที่ปิดอ่ะที่คุมอาหารอ่ะ
อ๋อ
เราแบบชาวค่ายครับ
เพื่อ
แหม
เราก็เอาฝาปิด
คุณไม่เข้าใจเมื่อกี้บอกถ้ามีแรป
ฮะ รัดไม่ใช่แล้วเขาบอก
คุณต้องแรปเข้าไปก่อน
โยโย่
ที่รัดที่รัด
ครับ โย่
นี่
โย่เข้าไปก่อนครับก็ต้อง
เมื่อคนเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดฝาเมื่อคนเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดฝาป้องกันฝุ่นละอองเข้ามา
เฮ้ย
โยโย
ป้องกันฝุ่นละอองเข้ามาเอ้าปิดฝาปิดฝาปิดฝาเยอะ
โย โย
โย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  เฮ้ย เหนื่อยใจซะเหลือเกิน เอาละครับ
ครับในสักครู่เราก็จะย่างตอนนี้เรารอเวลา
มาติดตามตอนต่อไปครับ
ครับผม
เย้ได้เวลาแล้วครับ
ได้เวลาครับตอนนี้เราก็มา
ผ่านไปแล้ว ประมาณเกือบ10 นาที
เฮ้ยเอาน้ำนู่น
ตอนนี้เนี่ยทั้ง3เกลอเอยแล้วก็
ซอสปรุงรสต่างๆที่หมักไว้นะ
เราที่หมักเอาไว้ อันนี้ใส่น้ำตาลไปแล้วด้วยนะครับ
ครับตอนนี้เราก็จะย่างนะ
น้ำตาล ครับ
เหม็นแบบ
ครับ
ค่อยวางเรียงไปให้สวย
ต้มน้ำหรอ น้ำเหม็นหรือเปล่า
ต้องย้ำนะครับไฟอ่อนถึงไฟ
เบียร์ที่ปลอดภัยของบ้านเนี่ย
ปานกลางนะฮะ
ปานกลางครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้เขาไม่ได้
ถ้าแรกๆไฟแรงเราก็ต้องขยัน
ลองเฉยๆน้ำเหม็นหรือเปล่า
กลับพลิกไปพลิกมา
เดี๋ยวไปหยิบเอาน้ำที่ใส่ปลาใส่
ไอเตาเนี่ยเวลาสักพักหนึ่งมันจะมีขี้เปียกใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เฮ้ย
อะไรฮะ
มัน
ที่ไหนฮะ
น้ำมันจะหยดลงมาน้ำหมู
ขี้เถ้ามีขี้เถ้า
ข้าว
โอ้ตายแล้วใครบอกผ้มมาอีกแล้ว
โอ
โอ้
เราได้ยินเราก็ใช่ไปเลย
ผมจะได้จำไว้
ครับ
ว่ามันมีกี่เปียก
ที่เปียกทาน
อ๋อมันเปียกเพราะไอ้น้ำที่หยด
อ๋อขี้เปียก
น้ำมัน
ลงไป
ตายโอเคโอเคคุยกันไปครับ
จะหยดไป มัน
ครับเขาเรียกขี้เถ้า
ก็จะทำให้ถ่านเนี่ย ดับไปนิดนึงแล้ว
ได้
ฮะ
เดี๋ยวความร้อนก็จะให้ติดมาแล้วค่อยๆลุกมานะ
ถ้าเราไม่มีตัวหนีบแล้วก็อาจจะใช้ที่ตัวนั้นได้นี่มีตัวหนีบ
เราใช้ตัวหนีบนี่พลิกกลับเนื้อไปมานะรอครับตอนนี้เรามีฝาปิดนี่เราก็กลับพลิกได้สบายมาก
ครับ ย่างพอเหลืองๆหอมๆ
พอหอม
โอ้โห
เขาเรียกว่า
ร้อน
พี่ครับสะดุ้ง
เลียวเลียวรายการเลียวมาก
สะดุ้งอะไรครับ ร้อนร้อนเหรอฮะ
มันร้อนครับมันร้อนมันร้อน
ครับ เมื่อกี้เราทำให้ดูนะครับว่า
ไม่ต้องใช้มาแล้วมันร้อน
สะดุ้งเหมือนสะดุ้งเหมือน
เราต้องระวังด้วยมันการใช้ความร้อนของจริงนะ
นะ
เราไม่ได้หลอกท่านนะครับ นี่
แล้วไฟแรงก็ต้องขยันจับนิดนึง
มา
พอนานไปมันจะค่อยๆมอดไปนะแล้วเราก็
โอ้โห
พยายามเขี่ยถ่านให้มันเข้ากันเขี่ยความร้อน
ครับ อย่างนี้เนี่ยเราสามารถไปต่อยอดได้นะครับเช่นทำลาบน้ำตกก็ได้อย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าตาทานจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้
น้ำจิ้มแจ่วนี่ก็มีพริกขี้หนูพริกป่น
พริกป่น
มะนาว
มะนาว
น้ำปลา
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
แล้วก็ ข้าวคั่วก็แล้วแต่คนชอบแล้วก็
หอมฮะ
หอมซอยผักชีโรยสักนิดหนึ่งจะสุดยอดทันทีเลย
เอาละฮะ
นะ
กลิ่นเริ่มมาแล้วเขาบอกถ้าเปรียบเทียบแบบสเต็กเนี่ย มันมีอะไรนะ medium rare แล้วก็สุกมากเลยเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้แล้ว
ไม่
ครับ
ถ้าสุกมากก็ไม่ครับต้องสุก
ครับ
พี่ครับ
ได้ที่การแกงครับ
พี่ครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้ยินข้าวซอย อยู่ซอยไหนครับ
อันนั้นมอเตอร์ไซค์เข้าซอย
ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้วไปสนีไปส่ง
เอาไปแล้ว
ฮะ
ผมมาส่งผิดซอย
เอาไปส่งแล้วไม่ใช่ข้าวซอยทางเหนือเหรอ
เมื่อกี้ เขาไม่เรียกข้าวซอยผมบอกข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ตำน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว
ได้ยินเป็นข้าวซอยได้ยินเป็นข้าวซอยไงเมื่อกี้นี่ใครพูดไม่รู้อ่ะ
มาตามกลิ่นใช่ไหมเนี่ย
แหม
สุดยอดเลย
ก็อยากจะไปเข้าซอยแล้วก็อะไรนะขี้เปียก
เอา ไม่ใช่ขี้เปียกเขาเรียกอะไรขี้เถ้า
ที่ได้
ขี้เถ้าขี้เถ้า
ขี้เถ้าช่วยเรียกให้มันไฟมัน
โอ
ครับตอนนี้
อ่อนลงมาหน่อ้ย
ย
ถ้าไฟมันแรงมากเราก็ค่อยๆดูแล้วก็พยายาม
นี่อร่อย
ครับ
พลิกกลับมันบ่อยๆฮะ
ครับ
ตอนนี้เราก็รอเวลาการย่างเนื้อนี่ต้องอดทนต้องรอเวลานะ
ครับ ผมเตรียมเขียงไว้แล้วครับ
เตรียมเขียงไว้แล้ว
ฮะ
ยังครับต้องรอ
เขียง มีดนะ
นี่ เพื่อเราจะหั่น
ครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป็นยังไง ว่าเนื้อที่สุกและอร่อยเป็นยังไงเรามาดูครับ
จะนั่งย่างหมูอยู่ที่หน้าบ้าน โอ้หอมจริงๆครับคราวนี้เราก็ต้อง
ตอนเย็นน่ากลัวนะ
พิถีพิถันในการย่างนะเพื่อให้หมูข้างในเนี่ยมันสุกถ้าเรา
แม่
แล่หนาไปเนี่ย มันจะใช้เวลามาก
ท้ายแม่งยัง
ฉะนั้น
คนอย่างเดียวว่า
ถ้าบางไปก็ไม่อร่อย
เฮ้ย
นะบางคนชอบ
แล้วเปิด
ข้างนอกนี่สุกๆข้างในนี่ มีน้ำหน่อยนึงแล้วแต่คนชอบนะ
แต่สวทให้ผ่านนะ
ใครที่ชอบสุกเลยก็ต้อง
ฉันแล้วค่อยผ่าน
ใช้เวลาสักนิดนึงครับ อันนี้เรามาดูนะหมูที่เราย่างนี่ จวนใช้ได้แล้วนะรอเวลาสักนิดนึง
เป็นยังไงบ้างฮะ ใกล้ยังครับคุณต้าครับ
ก็ใช้เวลาสักหน่อยนะอันนี้บางชิ้นนี่เราแล่หนาไป
เตาอ่ะเขียงพร้อมมีดพร้อม ครับ
เอ๊ะมีแจ๋ววันนี้มีแจ๋วอะ
เดี๋ยว จะให้ครูเอเนี่ยลองดูชิ้นหนึ่ง
ครับ
นะลองหั่นดูนะครับ อันนี้สำหรับคนที่
หลักในการหั่นเนื้อ
ชอบแบบว่า
มีเดียมแร
น้ำตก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 
พี่เกศครับ
ดูครับดู
มาดูครับมาดูใกล้ๆครับ
การหั่นครับ
เราไม่ชี้ดิครับกลัว
ครับ ถ้าการหั่นเนื้อหั่นหมูจะอร่อยนะครับเราต้องหั่นตามเส้นของเนื้อหมูนะครับ
มันไม่ขวางเหรอ
ตามขวางไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ
ตามขวางหรือเปล่าครับ
สรุปถ้าขวางเหนียวถ้าตามไม่เหนียวนะฮะ
ตามนะเหนียวขวางไม่เหนียว
ยาวถ้าตามเส้นเนื้อมันจะเหนียวครับ
เอ๊ะทำไมเถียงเชฟเหลือเกินเนี่ยพวกเราแม่
แล้วแต่
แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่คนชอบ
ครับครับครับผมต้องเชื่อพี่ครับ
นี่ครับต้องหั่นตามขวางนะตามขวาง
ตามขวางนะครับ
โอ้โหอันนี้สำหรับคนชอบน้ำตกน้ำตก
ผมจะฝานบางๆ
ชุ่มฉ่
ไปแล้ว
รบกวนพี่ต้าชิมหน่อยครับ
อันไหนครับ
มาแล้วฮะพี่เอก
โอ้เดี๋ยวลองดูฮะต้องแบบมีเดียมนะครับ
ร้อนร้อนฮะร้อนร้อนร้อน
อย่างนี้
สุดยอดไหมครับ
รสชาติดีมาก
น้ำฉ่ำๆนะฮะ
อืม
ครูเปาชิมหน่อยว่าครูเปา
ครูโรจน์ไปไหนครูโรจน์ไปน้ำแจ่วอยู่แล้วฮะ
กันนี้ คน
เยี่ยมครับ
ครับ คนทำนี่ต้องให้เกียรติให้แขกเขามาชิมก่อน
ครับ
กันนี้คนหั่นรอสักครู่นะ
ครับผม เป็นไงครับ
สุดยอด
ผมขออนุญาต
ย่างเลยแล้วส่งมาให้ลูกหลานกินข้างบนก่อน
ลงจานหน่อยนะฮะ
เชิญครับเชิญครับ
ป๊าติโท
ครับนี่ก็คืออาหารแบบชาวค่ายอีกอย่างหนึ่งนะ คือการ
พริกป่นเหรอ
ปิ้งย่างนะ
ซื้อ
จะไม่ว่าจะเป็น หมู เนื้อไก่ปลานะเดี๋ยวเราจะมี ย่างปลา
ฮะ
เขาเรียกปลาย่างให้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ
มองกันใหญ่
เรามีความสุขกันมากครับสำหรับ
กำลังอร่อยในรสชาติ
อร่อยมากเลย
ครับผมแล้ว
ติดตามกันใหม่ฮะ
ติดตามกันเรื่องของย่างปลาครับผม
ครับผม วันนี้ผมกับครูต้า ต้องลาไปกินก่อนนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากยัง
ฝากด้วยนะฮะอย่าลืม กดกระดิ่ง กดติดตาม
กดติดตามนะ
นะฮะโดยเพราะว่าอยากให้เราทำอะไร รบกวนคอมเมนต์มานิดนึง
กดไลค์
แชร์ด้วย
แชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งใครจะเปิดประตูแล้วก็ตามใจนะฮะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ